ตอนวัฏจักรของน้ำ
โอ้โห ทะเลสวยจังเลยอะ
สงสัยวันนี้เราคงอดเล่นน้ำแน่ๆเลยอะ
อ้าว ทำไมอะ
ดูนั่นสิฝนตั้งเค้ามาแล้วอะเรารีบเข้าไปหลบฝนกันดีกว่า รีบเข้าไปเถอะฝนตกลงมาแล้ว
แย่จัง นานๆได้มีโอกาสมาทะเล ฝนก็ตกซะงั้น หมดสนุกกันเลยคราวนี้ แต่ก็ดีนะ ที่เข้ามาหลบฝนทัน ไม่อย่างนั้นเปียกฝนแน่ๆเลย
มาริโอเธอรู้ไหมว่าฝนมาจากไหน
คงเกิดจากไอน้ำพากันลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วรวมตัวกันเป็นเมฆจนหนัก แล้วตกลงมาเป็นฝนละมั้ง
แล้วไอน้ำล่ะเกิดจากอะไร
ฉันว่าเราไปถามด็อกเตอร์ขาวผ่องกันดีกว่านะ น่าจะได้คำตอบดีกว่านี้อ่ะ
ดีจังงั้นเราไปถามดร.ขาวผ่องกันเถอะ
ได้สิเด็กๆ ด็อกเตอร์จะอธิบายวัฏจักรของน้ำเลยละกันนะ เพราะมันเกี่ยวข้องกันทั้งหมด เริ่มจากแหล่งน้ำและมหาสมุทร ต่างก็ได้รับพลังจากแสงอาทิตย์ เป็นไอน้ำและลอยตัวขึ้นไปรวมกันเป็นก้อนเมฆ และความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศจะทำให้เกิดฝนตกลงมาสู่ผิวโลก ในท้องทะเลบ้าง บนผิวดินบ้าง น้ำฝนที่ตกบนพื้นดินก็จะเกิดการสูญเสีย ดูดซึมลงดินเสียเป็นส่วนใหญ่ และด้วยเหตุผลอื่นบ้างเล็กน้อย เช่น การระเหย น้ำขังในที่ลุ่ม พืชดูดซึมน้ำไปใช้ ส่วนที่เหลือก็จะไหลเป็นน้ำท่าลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน แต่อาจจะช้ากว่ามาก ซึ่งจะเห็นได้ว่าสุดท้ายน้ำจะระเหยกลายเป็นไอน้ำสู่ชั้นบรรยากาศ วัฏจักรของน้ำจึงได้เริ่มต้นไม่มีที่สิ้นสุดหมุนเวียนอยู่เช่นนี้ตลอดเวลา ปริมาณน้ำขั้นตอนต่างๆนั้นอาจผันแปรมากน้อยได้เสมอ
โอ้โหมันยอดมากวิเศษสุดๆเลยค่ะวัฏจักรของน้ำมันเป็นอย่างนี้นี่เองขอบคุณค่ะดร.ขาวผ่อง
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วล่ะครับ ขอบคุณนะครับด็อกเตอร์ขาวพอง ว่าแต่ว่าวันพรุ่งนี้เราคงต้องเดินทางกลับกันแล้ว ว่าจะเล่นน้ำสักหน่อย ฝนก็ดันมาตก ช่างโชคร้ายจริงๆเลยเรา
เรามีเวลาจนถึงเย็นวันพรุ่งนี้นะมาริโอตอนเช้าฝนคงหยุดตกแล้วอาจารย์ว่าเธอคงไม่พลาดการเล่นน้ำหรอกจ้ะ
จริงเหรอครับอาจารย์อ้อย เย้ ดีใจจัง ถ้าเป็นจริงอย่างที่อาจารย์อ้อยพูด วันพรุ่งนี้ผมจะเล่นน้ำให้สนุกไปเลย